การที่คุณจะกลายเป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งได้ คุณต้องเป็นคนเห็นแก่ตัว เอ๊ะ เห็นแก่ตัวมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวค่ะ คุณต้องปฏิเสธคนมากมาย เพื่อที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างในเป้าหมายของชีวิตคุณ เพื่อเดินทางไปสู่จุดที่มั่นคงนั้นให้ได้นะคะ คุณอาจจะต้องปฏิเสธคนอีกมากมาย คุณอาจจะต้องพูดจาชัดเจนฉะฉานกับคนอีกมากมาย เพื่อให้ต่อให้เขาจะรู้สึกเจ็บกับการพูดหรือการตัดสินใจของคุณน่ะ แต่คุณจะพึงรู้ว่าการตัดสินใจเนี้ย มันจะส่งผลในอนาคตต่อชีวิตของคุณและช่วยเหลือพวกเขาในภายหลังได้อย่างไรอ่ะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวในช่วงเวลาที่ครูต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ในองค์กรที่แบบมีบุญคุณกับครูมากเลยนะครูก็ต้องตัดสินใจที่จะกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาพวกเขา เพื่อครูก็กลับมาที่ตัวครูว่าเมื่อไหร่ที่ฉันมั่นคงมีเหลือ ฉันกลับไปตรงนั้นอ่ะ ฉันจะไม่ได้กลับไปคนที่ขอเขากินอีกแล้ว แต่ฉันจะกลับไปในเป็นคนที่เติมเต็มในส่วนที่องค์กรขาดแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณยังแบบเกรงใจเกรงใจไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยนนะคะจนตายไปก็ไม่เปลี่ยน สุดท้ายคุณก็ช่วยเหลือใครไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะช่วยเหลือใครได้ คุณต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิต และอะไรที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ เมื่อไหร่ที่คุณเหลือ คุณจะแบ่งปันได้โดยไม่มีขีดจำกัด นั่นแหละคือการที่คุณคิดจะช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ